นิวาสนาสาตโก เดี๋ยวเวลาไปสอบผมก็จะเขียนอย่างเงี้ยแหละนะ
ฮะ
เวลาผมจะเขียนแต่ว่ามันก็จะดีกว่านี้หน่อยนะไวเขียนไว
<laughs> อ่านออกแล้วกัน
ครับให้เขาอ่านออกเพราะว่ามันเวลามันไม่ได้4 ชั่วโมงอ่ะอย่างอาจารย์ ท่านจะว่างั้นน่ะ
บรมโน
นิยาใช่ไหม
อ๋อวิทยาอ๋อนี่
นิยาปิ
อ๋อนี่แหละฮะที่ผมงึกงึกงัก
เอโก
ฮะ
ดูอย่างประโยคเนี้ยนะ
ฮะ
ก็คือประโยคเนี้ยคืออันนี้ประโยคเต็ม
ครับ
ก็ประโยคเต็มบาลีเป็นอย่างนี้นะครับ
ครับครับ
ไอ้ประโยคหลังอ่ะเขาจะใส่มาไม่เต็มหรอกนะครับ
ครับ
นักเรียนบาลีต้องประโยคข้างหน้ามาใส่ประโยคหลังให้มันเต็มอย่างนี้บอกว่าละไว้ในฐานะเข้าใจ
ครับ
ก็คือว่าต้องหัดดูประโยคข้างหน้าเพราะฉะนั้นต้องแปลประโยคข้างหน้าให้ได้ก่อนฮิแปลจริงอยู่
ก็เรียกว่า
ก็ได้คือหลวงนะแต่เราเวลาแปลอาจารย์เสร็จถ้าไม่ให้ยกศัพท์หลวงนะพยายามดูศัพท์อุทิศก็แปลอันว่าผ้าสาดกเนี่ยตัวเนี้ยเป็นเครื่องนิวาสาแปลว่านุ่งอันว่าผ้าสาดกเป็นเครื่องนุ่งผืนหนึ่งตัดสะโยกอำนศักดิ์ของพราหมณ์นั้นเนี่ยก็คือให้มันชี้ออกของพราหมณ์นั้น
ฮะ ฮะ อ๋อ เป็นเครื่องนุ่ง หนึ่ง ของของพราหมณ์นั้น ฮะ ฮะ ครับ
เอาโหสิ
ได้มีแล้ว
ได้มีแล้ว
ครับ
พอแปลได้แล้วก็ไอ้ประโยคหลังอ่ะ
ฮะ
ไม่มีหรอกลงนะต้องไปก๊อปปี้
ก็นี่เลย นี่เลย นี่เลย
เนี่ยไปก๊อปปี้ตัวนี้เอโกนิวาสนะสาตโกโหสิแล้วก็มาเพจวางไว้ตรงเนี้ย
ครับ ครับได้มีแล้ว
ก็คือบาลีเป็นแบบนี้
ได้มีแล้ว
ก็คือว่าก๊อปปี้ประโยคหน้าให้เนื้อความประโยคหลังเต็ม
แม้ ของนางพรหมณีได้มีแล้ว
อันนี้เขาทิ้งเฉพาะเอโกไว้ให้เราใช่ไหม
ครับ
เราก็ก๊อปปี้แค่นี้มาวางแล้วเราก็อ่านว่าผ้าสาดกเป็นเครื่องนุ่งเอโกมีแล้ว
อันว่า ว่า สาตกอันเครื่องนุ่ง ผืนหนึ่ง
ผืนหนึ่งปิแม้
แม้ของนาง
ของนางพามณี
ของนางพรหมณียาของ
นี่พามณีอันนั้นไม่เกี่ยว
ให้ เพราะมันต้องมีของไง
ก็เนี่ยของ
อ๋อยาเนี่ยอ๋อใช่ใช่ใช่
อันเขามีให้เราแล้วอันนั้นของผัวเขาใช่ไหมนะแม้ของพามณี
เนี่ย อ๋อของอ๋อใช่ใช่ อ่าเดี๋ยว อ่า ครับ
ของพามณีเอาโหสิได้มีแล้วนี่ประโยคเป็นแค่นี้เองนะ
ได้มีแล้ว ครับ
เห็นไหม
ครับ
วิธีการโยก ทีนี้พอมาประโยคใหม่ประโยคใหม่ก็ทิ้งอุพินนัง อุพินนังใช่ไหม
พินนะฮะ
อุพินนังปิ
ฮะฮะ
ปิแล้วก็เอกังบวกเอวะเป็นอันนี้เขียนเป็นมอม้า
ฮะ ฮะอันนี้
เป็นเอกะเมวะและกริยาคุณภาคเลยปารุปติ
ปาลุ ปาติ ฮะ
ปาปรุปติ
ย่อมนุ่งห่ม
นะครับคือ ไอปารุปติเนี่ยปารุปทา
ครับ ครับ
ติเนี่ยนะครับเมื่อกี้เราเจอปา
จีวัต
รุปะนังใช่ไหม
ฮะ
นั่นเป็นนามกิ
ฮะอ๋อ
ทำธาตุลงยุปัจจัยแปลงยุเป็นนอหนูสมมุติให้เป็นนับปรุงสักกลิงแจกเหมือนกุละเป็นปารุปนังแปลว่าอันว่าผ้าเป็นเครื่องเป็นเครื่องห่มอันนี้แปลว่าย่อมห่มอันนี้เป็นกริยาอันนี้เป็นนามอันนี้เป็นกริยาอาขยาอันนี้เป็นนามกิจเป็นนามนะ
นี่อันนี้เป็นอักขยาต ฮะ อันนี้เป็นนาม นามเป็นนามกิจ
ทีนี้พอถึงตรงนี้
ฮะ
ถูกไหมเนี่ย ปารุปนังขอโทษ
อ๋อครับเป็นกัน
ปารุปนัง
อ๋อฮะ
พอมาประโยคนี้ มันจบประโยคแล้วใช่ไหม
ฮะ
ไอ้ประโยคนี้เป็นประโยคยาวต่อเนื่องเหมือนกันแต่ประโยคนี้ประธานเปลี่ยนเป็นปารุปนังอันว่าผ้าคือจริงๆก็ต้องโยกวัดถังอ่ะ
เออ
แต่นี่ไม่ต้องโยกรู้กันนะอันว่าผ้าเป็นเครื่องห่มผืนหนึ่ง
ฮะ
เอวะนั่นเทียว
นั่นเที่ยว
อุพินนางหมายถึง พราหมณ์ผู้ชายกับพราหมณ์ผู้หญิงก็โยกชนเลย
กับผู้หญิง ฮะ ฮะ ฉัน
ของชนทั้งหลายแม้ทั้งสองเอียงคุณภาคไม่มีอีกแล้ว
ฮะ
ลุงนะก็ต้องไปก๊อปปี้เนี่ย
อโหสิ
โอ้โหสิได้มีแล้ว
ครับ
เนี่ยคือบาลีมันจะเป็นแบบนี้
ว่าถ้าเราไม่พะวงในเรื่องของยกศัพท์แล้วก็พอจะแปลได้
ลุงนะไม่ต้องยกศัพท์ขอให้ลุงนะคือเวลามาแปลเพราะอาจารย์เสร็จทำให้ยกศัพท์นะลุงนะให้ดูให้ออก
ได้ ฮะ
แปลเลยหลายรอบอีกด้วยว่าก็ว่าเยอะอันว่าผ้าสาดกเป็นเครื่องนุ่งผืนหนึ่งของพราหมณ์นั้นให้รู้ว่าโยกพราหมณ์
ฮะ ไม่ต้อง ไม่ ฮะ
ของพราหมณ์นั้นได้มีแล้วอีกทีนึงอันว่าผ้าสาดกเป็นเครื่องนุ่งผืนหนึ่งแม้
ฮะฮะ ภาษาดก ของ แม้ของ
ของพราหมณีได้มีแล้ว
นางปัญญาได้มีแล้ว
อันว่าผ้าเป็นเครื่องห่มผืนหนึ่งนั่นเทียวให้โยกชนให้รู้เมื่อก่อนเนี่ยผมจะเขียนชนผมขี้เกียจนั่น
ผืนหนึ่งนั่นเทียว
ของชนทั้งหลาย
ชนทั้งหลายแม้ทั้งสอง
แม้ทั้งสองได้มีเลย
ได้มีแล้ว
อย่างนี้เอง ทีนี้เวลาสัมพันธ์ผมเคยบอกแล้วสัมพันธ์สัมพันธ์ที่ปากก่อนที่ทราบง่ายๆมันว่าอะไรก็ว่าไป
นี่ สี่ศัพท์
แล้วลุงนะเก็บประธาน
ครับ
ตัวนี้ประธานใช่ไหมเขาจะเก็บประธานและกริยาคุมภาคเข้าพร้อมกัน
ครับ ครับ
นะครับอันนี้ประธานมันมีบทขยายเอโก
ครับ
โกสาตโก ว่าก่อนเอโกทำหน้าที่เป็นวิเศษณะเป็นคุณนามแหละ
ครับ
ที่ผมเคยสอนคุณนามมีชั้น มีสามชั้น
สาม ชั้น
มี
ชั้นปกติ
ปกติวิเศษ
ชั้นวิเศษอติวิเศษ
อติวิเศษแต่สัมพันธ์เขาเรียกวิเศษณะ เขาไม่บอกว่าเอโกปกติคุณนามเขาไม่บอกเขาบอกวิเศษณะเลยคือคำว่าวิเศษณะมันทำให้วิเศษ
ครับ ครับ
ใช่ไหมครับเราก็ว่าเลยเอโกใช้คำเชื่อมว่าของถ้าวิเศษของเอโกวิเศษณะของนะของนิวาสนะสาตโกแล้วขยับปั๊บ
ชนะ ขอ นิวาสนะ สาตโก นิวาสนะ
นิวานะสาตโกเป็นกตวจกส
สาตโก ฮะ ส
ยะกตาใน
กัตตาใน
อโหสิ
อโหสิ
อโหสิเป็นอาขยาตว่าอโหสิอาขยาตบทกัตตุวาจก
อโหสิอาขยตบทกัตตุวาจก
สัมพันธ์แล้วใช่ไหม
ฮะ
สัมพันธ์แล้วใช่ไหม
เขียนไว้
อันนี้สัมพันธ์แล้ว
ตัสสะ
เหลือตัวนี้ยังไม่สัมพันธ์มันแปลว่าอย่างไร มันขยายตัวไหนเอาเข้าตัวนั้น
ตัสสะ
อันว่าผ้าสาดกเป็นเครื่องนุ่งผืนหนึ่งของ
ของพรามณสะ
ก็แปลว่าของใช่ไหมตรงนั้นต้องโยก
ฮะของ พรามณสะ
วอ พามนัสสะมา
พรามณสะฮะ
ของพราหมณ์นั้น
นั้นฮะ
ตัวนี้ก็เหมือนตัวนี้นั้นเป็นวิเศษณะตรงนะ
ฮะ ฮะ เป็นวิเศษณะฮะ
นะครับตรงนั้นก็ต้องว่าตัสสะวิเศษณะของพรามณสะแล้วว่า
ตัสสะ วิเศษณะของพราหมณสะ พราหมณสะ
พรามณสะแปลว่าของแปลว่าของสัมพันธ์ว่า
สัมภาสามีพัน
ตรงนั้นก็ว่า
สามีพันสามีพัน
สามีสัมพันธะใน
มีพันพัน ใน
ไหนขยายตัวไหน
โอ้โหในสา
อันว่าผ้าสาดกเป็นเครื่องนุ่งผืนหนึ่งของผ้าสาดกของ
ของ พระ ของ
แสดงว่าต้องเข้าในผ้าสาดกใช่ไหมตรงนั้นเอาเข้าจะเอาเข้าในเอโกด้วยก็ได้แต่ก็ต้องว่าไว้ถึงนี่อันนี้เอาเข้าในนี้ก็พอ
ฮะ อ๋อ ฮะ
นะ พามนัสสะนะว่าพามนัสสะสามีสัมพันธะ
พระมนัสสะ สามีสัมพัน ธะของ
ของ
นิวาสานสาตโก
หมดแล้ว
ฮะ
จบแล้ว
เออ
สัมพันธ์คือสัมพันธ์ทุกตัว
โอ้
ทีนี้ไอ้ประโยคใหม่
นี่แหละมันมีโยกนั่นครับ
เดี๋ยวนะลองสัมพันธ์ อันว่าผ้าสาดกเป็นเครื่องนุ่งจำนะครับผืนหนึ่ง แม้
แม้ของนาง
ของพามณีได้มีแล้วประธานตัวเดียวกันเปี้ยเลยเอานะลองเก็บประธานก่อนเลยเอามันมีวิเศษณะนี่เอโกนะ
กับ ได้มีแล้ว ฮะ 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 เอโกบรามวิเศษวิสนะของพรามณิยา
วิเศ ษณะ ของ อันว่าผ้าสาดกเป็นเครื่องนุ่งผืนหนึ่งเป็นประธานนะ
ฮะ
เอโก
เอโกเอาใหม่นะ
ประธานตัวไหนนะ
ประธานก็นิวาสนะสนสาตโก
นั่นแหละหนูต้องเก็บประธานก่อนนี่ประธานมันมีวิเศษณะหนูเราเก็บก่อนเอโก
อัน เอโก
วิเศษ
วิเศษณะของ
นิวา
นิวาสนะสาตโก
ว่านิวาสนะ
นิวาสนะสาตโก
สยะ
สยกตาใน
อโห
อโหสิ
ว่าอโหสิอา
อโหสิ อาขยตบท
กัตตุ
กตุวาจก
ไอตัวนี้ไม่ใช่ปีแล้ว
ฮะ
เอาปีสับเอาปีสับปีสับอเปกถะเข้ากับ
ปี ปีสับอเปกขถะเมื่อวานผมจำอยู่
ชื่อเขา ปีสับ
ปีสับอเปกขตะนั่นจำไม่ได้ขตะ
ครับ คัตถะ อเปคถะอเปก็ต้องท่องเยอะๆอเปคถะอเปคถะอเปคถะรัวๆครับ
อเปกขถะ ฮะ อเปกขถะอเปกขถะ อเปกขถะ
เข้ากับ
เข้ากับพราหมณ์เข้ากับ
พามณิยา
พราหมณิยา
ว่าพามณิยา
พราหมณิยา
แปลว่าอะไรครับ
แปลว่าของพราหมณีของฮะฮะ
ข องสามี
ของสามีพันธะไอ้สามีพัน
สามีสัม
สามีสัมพันธะ
ใน
ใน
ออกมาจากไหน
ออกไปจาก ออกไปจาก
ลุงนะต้องจำคำแปลอันว่าผ้าสาดกเป็นเครื่องนุ่งเอโก
ผืนหนึ่ง
ผืนหนึ่งของ
ของพราหมณียา
มันออกมาจากประธานน่ะ
ออกมาจากประธาน
เข้าในประธานเหมือนตัวแรกเลย นะ นะ เอาใหม่พามณิยา
อัน พรามณิยา
สามี
สามีพันธะ
สัมด้วย
สามีสัมพันธะ
ใน
ใน
นุนิวา
นิวาสนสาตโก
จบแล้ว
อ๋อ
นิวาสนาสาโกเราสัมพันธ์ไปแล้วเป็นประธาน
อ๋อ
พอมาประโยคใหม่ลงนะ
ฮะฮะ
ตรงนี้ไม่ยาก
ปารุปนะ
อันนี้เป็นประธานใช่ไหมสยกตานะหลวงนะเราต้องโยกอะไรมาครับ
ใช่ครับ ครับ อโหสิได้มี
มันยากตรงที่โยกเนี่ยหลวงนะต้องเอามาใส่อันว่าผ้าเป็นเครื่องห่มเป็นประธานนะสยกตาเอกัง
ผ้าพันพื้น อันว่าเป็นเครื่องห่ม เอกัง
ขยายด้วยวิเศษณะ
เป็นพิเศษนะ
วิเศษณะ เนี่ยในนี้
ฮะ
เดี๋ยวฟังคำแปลก่อนอันว่าผ้าเป็นเครื่องห่มผืนหนึ่งนั่นเทียวผ้าเป็นเครื่องห่มของ
ของชนทั้งหลาย
ชน เพราะนั้นชนต้องเข้าในไหนครับ
คนที่ปารุปนัง
ของชนทั้งหลายแม้ทั้งสองกิยาคุณผ้าใส่มา
แม้ทั้งสอง ได้มีแล้ว
นะเก็บประธานปารุปนังเสียกตา
ปารุปนังสยกตา
ใน
ใน
อโห
อาโหสิ
ว่าเลยครับอโหสิ
อโหสิ อาขยาตบทกัตตุวจก
เอาไปไล่ไปไล่ไปไล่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 ตัวแรกนะครับเราเริ่มไล่เราเก็บหลวงนะ หลวงนะลืมเอกังป่ะ
เออ
เอกังมันเป็นวิเศษณะ มันเป็นวิเศษณะใช่ไหมมันคู่กับประธานเอาเอวสัพก่อน
ฮะ
เอวสัพ
เอวสัพ
อวทารณะ
อันนี้อวัทรณะอวัเอวสัพอวัทรณะ
ชื่อเขา เข้ากับ
เข้ากับ
เอกัง
เอกัง
เอาว่าเอกัง
เอกัง
วิเศษณะ
วิเศษณะของ
ของปา
ปารุปนัง
ว่าปารุปนัง
ปารุปนัง
สยะ
สยกตา
ใน
ใน
อโหสิ
อโหสิ
เอาว่าอโหสิ
อโหสิอายคตอาขยาตบท
กับ
กัตตุวจก
โอเคอปิสัพ
อปิสัพ
ปิ เริ่มไล่แล้วปิสัพ
ปีสัพ
อเปขัตถะ
อเปกถะ
เข้ากับกัน
เดี๋ยวนะปีแม้ของแม้พระมณีมันของนามดิมันปีของนามใช่ไหม
นู่นแม้ทั้งสองนู่น
ฮะ อ๋อเหรอมันของนี่เขาใช่ไหมอ๋อปีบรรยาย
นู่นของเรา ปิสัพ
ปีสัพ
อเปขัตถะเข้ากับ
อเปกตะเข้ากับอ
อุพินัง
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 วิเศษณะ
วิเศษณะ
ของชนานัง
ของชนานังโอ้
ชนานัง
ชนานัง
แปลว่าของสามี
แปลว่า สามีพันธะ
สามด้วย
สามีสมถะ
ใน
ใน
ไหน
ในในใน
ขยายใคร
ในพราหมณ์ในชนทั้งหลายสองเดี๋ยวนะชนทั้งหลายสองนี่มันบอกถึง
ไม่ใช่หลวงนะต้องมันอย่าไปดูแค่ชนหลวงนะต้องแปลประโยครวมด้วยมันชนมันออกมาจากไหน
นะ ชนมันออกมาจาก
หลวงนะต้องแปลก่อนอันว่าผ้าอะไร
เดี๋ยวนะ อันเดี๋ยวนะอันว่าผ้า
เป็นเครื่อง
เป็นเครื่องห่ม
ห่มเอกัง
เอกังผืนหนึ่ง
เอวะ
นั่นเทียว
อ๋อชนานัง
ชนานังชนทั้งหลายสองไอ้ชนทั้งหลาย
ของ
ของชนทั้งหลายที่
มันออกมาจากไหน ม
ชนทั้งหลายออกัมา
นแปลต่อจากใครของชนทั้งหลาย
จากอภินังนะอุภินังนะ
ไม่ใช่
ในธรรมนูญนี่ชนทั้งหลายนี่นะ
ไม่ใช่หรอกนะ
มันออกมาจาก
ชนานังมันแปลต่อมาจากใคร
ต่อมาจาก
หลวงนะลองแปลใหม่ดีครับแล้วดูเลยครับ มันออกมาจากใคร
เดี๋ยวนะ อันว่าผ้า
เป็นเครื่อง
เป็นเครื่องนุ่ง
ห่ม
เป็นเครื่องห่ม
ผืนหนึ่ง
ผืนหนึ่งนั่นเทียว
นั่นที่แล้วแปลตัวไหน
แล้วก็แปลว่า
ชนานัง
ชนานัง
ของ
ของ
ผมถามว่าชนานังมันแปลต่อจากใคร
ชนานังแปลต่อจากของผ้า ของผ้าใช่ไหมเป็นชัด
ก็สามีสัมปทานในผ้าเลยครับ
ก็เป็นชนานังสามีสัมพันธะ
ใน
ในปาลุปนัง
แค่นั้นเองนะ ใช่ไหม
และอภินนัง
ผมเอาไปแล้ว
เอาละโอ้ยเราไม่ได้ขีด
วิเศษนะเราเอาไปแล้ว
เราไม่ได้ขีดไว้เดี๋ยวจำไม่ได้ไปงงอยู่โอ้ย
คือเวลาเราแปลตรงนั้นดูนะ
ฮะ
อันคือไม่ต้องดูสัมพันธ์ไม่ต้องว่าสัมพันธ์อันว่าผ้าเป็นเครื่องห่มผืนหนึ่ง
ฮะ ฮะฮะ
แล้วแปลมานี่ใช่ไหม
ครับ
ไอ้ตัวนี้ทำหน้าที่วิเศษนะก็ จะเอาเข้าอย่างนี้เอวะนั่นเทียวมันรวบเข้ากับตัวนี้ก็เอาเข้าอย่างนี้
เออ
อันว่าผ้าเป็นเครื่อง นุ่ง
ผืน
ผ้าเครื่องห่มผืนหนึ่งนั่นเทียว
ผืนหนึ่ง นั่นเทียว
แล้วก็ออกไปปั๊บนี่ ของ
แม้
ผ้าเครื่องห่มของ
ของ
ผ้าของชนา
ของผ้าของ
นัง
ชนานัง
ผ้าของชนผ้าของชนแสดงว่าชนเนี่ยขยายผ้าต้องเอาคือมันออกมาจากเนี้ย
ของชน
หนึ่งปุ๊บแสดงว่ามันขยายผ้า สำคัญคือการผูกศัพท์เข้าใจแล้วนะ
ที่เราต้องโทษ
ความต่อเนื่องของศัพท์ถ้าเกิดมันไม่มีตัวนี้ไม่มีนี้มันก็จะเห็นชัดตรงนั้น
ฮะ
สมมตินะผมทำให้ง่ายๆเลยนะ
ฮะฮะ
ชะนานางชะนานางนะ
ของ
เอางี้ง่ายๆไม่ต้องมีวิเศษนะมาทำให้ปวดหัวไปแล้ว
ฮะ ปารุปนัง
ปารุปนะ
ผ้า
อันว่าผ้าเป็นเครื่องห่มหลุมแปลไปนี่ใช่ไหม
ผ้าเป็นเครื่องห่ม ของชน
แสดงว่าตัวนี้แปลว่าของใช่ไหม
ฮะ
มันแปลไปนี่แสดงว่าขยายตัวนี้ใช่ไหม
ฮะ
ลุงนะต้องเอาเขาเข้าตัวนี้แสดงว่า
เป็นของ
เขาขยายตัวนี้สัมพันธ์นี่ครับ
ชนานัง สามีพันธะ
ทีนี้ว่า
สามีสัมพันธะ
อันว่าผ้ามันเครื่อง
ห่ม
ห่มของ
ของ
สำเนียงแปลว่าของชื่อสัมพันธ์เขาลุงนะต้องจำอ่ะใช่ไหมสามี
สามีสัมพันธะ ฮะ สามีสัมพันธะ
สัม
พัน
พันธะนี่ก็ต้องแบบนี้
ธะ ฮะ อืม
ขยายอย่าง
อืม กับ
นี่คือขยายอันว่าผ้าเป็นเครื่องห่มของตัวนี้เข้าในนี้ของชนทั้งหลายแม้ทั้งสองไอ้ออกอย่างนี้
ห่มของ
นะ แม้ทั้งสองดูดิครับนาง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 แสดงว่าตัวนี้
ฮะ
ต้องเอาเข้าในนี้เป็นวิเศษณะ วิเศษณะเห็นไหมแจกเหมือนกันตรงหน้านางนาง
ฮะ วิอภิ
ทีนี้ไอ้ปีตัวเนี้ย
ปิศัพท์
แม้ก็จะเอาเข้ามันอยู่กับใครก็เข้ากับตัวนั้น
อ๋อ ฮะ
คล้ายๆกับเอวะเนี่ย
ฮะ
เอกะ
เมวะ
เมวะเนี่ยมันอยู่กับตัวไหนเอาเข้ากับตัวนั้นแต่ว่าชื่อลงนะจำชื่อ
ฮะ หนึ่งหนึ่งเนี่ย หนึ่ง
ไม่ได้
หนึ่ง
เข้าใจไหมครับนะงั้นจำชื่อไม่ได้เหมือนกับเนี่ยนะที่ผมบอกอ่ะพอหอพ
ฮะ ฮะ
พามโน
ราม ฮะ
สมมตินะพามโนนามะคล้ายกัน
ฮะ ชื่ออัน
เนี่ยมัน
ชื่อ
อยู่ใกล้ตัวไหนมันแสดงว่ามันเข้าในตัวนี้ไอ้นี่เหมือนกันมันอยู่กับตัวไหนมันจะเข้ากับตัวนั้น
ชื่อ ฮะ ชื่ออันว่า ฮะ
ปีเหมือนกันมันอยู่ใกล้ตัวไหนมันจะเข้าตัวนั้นแต่ชื่อทางสัมพันธ์น่ะ
ครับ ปิสับปิสับ
ลุงน้าจำไม่ได้ ใช่ไหม
ฮะ
ลุงนะลองไปลองแปลมานะครับ
ครับ
แปลมาให้จบคาถา
ครับ
ไม่จบแปลไม่จบก็ได้ลุงนะ เนี่ยมีประมาณอยู่กี่บรรทัดลุงนะ 1 2 3 4บรรทัดที่ผมสอนมา2
ครับ
วันเลยนะ
ฮะ ฮะ
เนี่ย ลุงนะเป็นกี้
ฮะ
ที่ว่าหนังสือครูบาอาจารย์ลุงนะว่าตามเลย
ครับ
ว่าตามที่ครูบาอาจารย์เขาสัมพันธ์อ่ะแล้วลุงนะไปได้แล้วเนี่ย
ฮะ
เดี๋ยวลุงนะมันจะคล่อง
ครับ
ก็คือมันต้องพูดนะถ้าไม่พูดไม่ได้นะไม่พูดไม่ได้
ต้อง พูดอยู่ในห้องคนเดียวได้หรอ
ใช่ก็ว่างั้นลุงนะก็อิสปิทาระโชตกะนามาสับก็ว่าตามอาจารย์เนี่ยที่เขาท่านสัมพันธ์ให้เราอะ
ฮะ ครับ
นามาสับสัญญาชุตกะเข้ากับมหาเอกสัตตกะพมโนมหาเอกสัพพมโนสยกตาในโหสีอโหสีอาขยาตบทกตุวาจวิปัสสิทัสสะพระสาสามีสัมมทาในการรัศมิงการรัศมิงการรัศมีในอโหสีแบบเนี้ย
มันจะได้คล่อง ครับนั่นมันจะมีคล่อง
คือเดี๋ยว
เดี๋ยวผมไม่ทวนอีก
เนี่ยลุงนะ1 2 3 4ไม่ต้องเขียนนะไม่ต้องเขียนแล้วลุงนะว่าเลย
ไม่ อ่ะ
เอาแค่ตรงเนี้ยเอาแค่ที่ผมสอนแค่เนี้ย เนี่ยแค่ตรงเนี้ยแค่เนี้ย
ฮะ ฮะ
เนี่ยลุงนะ
ปารุปนังนะครับครับ
แค่นี้พอ
เดี๋ยวพรุ่งนี้มาว่าให้อาจารย์ฟัง
เอาแค่นี้พอ
ครับ ในส่วน
เพราะว่า
ของสัมพันธ์นะ ในส่วนแปลได้ก็แปลไป
คำว่าสัมพันธ์ก็คืออย่างนี้แหละคือเราต้องแปลให้ได้ก่อน
ครับ ครับ
ถ้าเราแปลได้เราจะผม
มันจะออก
เราจะรู้ว่าไม่ต้องอะไรมากถ้าเราลงนะเรายังท่องไม่ได้ปารุปนังอันว่าผ้าเป็นเครื่องห่มของชนลุงนะรู้ทันทีเลยชน
ของชน
มันขยาย
ไอ้ปารุปนัง
ปารุปนัง เพราะว่าเขาเพิ่งแปลออกมา
ของ
ของชนก็คือความหมายคือว่า
ของชน
ชนเป็นเจ้าของผ้าเข้าใจไหมครับ
ฮะ จนนังสามีพันสามีสัมพันธะ
ใน
ในปารุปนัง
ทีนี้บางทีเขาไม่สามีสัมพันธะ แปลว่าของอ่ะมันมีชื่อเรียกหลายอย่าง
มีวิเศษ
เขาภาวาก็มี
โอ้มี
คือมันจะมี มันจะรายละเอียดมันเยอะแต่มันไม่ต้องซีเรียสอะไร
ฮะ ฮะ
ภาวาตรงนั้นไม่ต้องตกใจภาวาทิ
เออ ทิสัมพันธ์
สัม
อ๋ออันนี้มันต้องมีตตะต้องมี
ไม่ใช่แปลสองตัวเนี้ยมันแปลว่าของ
ภาวะวจก อ๋อ
แห่งกับแห่งเนี่ยเลือกตัวหนึ่งแต่เขาบอกว่าถ้าแปลว่าของ
ฮะ ฮะ
แปลว่าของเนี่ยหรือแห่งที่เป็นฉัตถีอย่างนะไอ้
อืม
ฉัตถีนะ
ฮะ
ถ้าเข้ากับยุปัจจัย
อ๋อ
ตัวนี้เป็นยุปัจจัยในนามกิจแปลงยุเป็นนอนหนูเนี่ย
ฮะ ฮะ
ถ้าเข้ากับนอนหนูนางๆแบบเนี้ยเขาบอกว่าให้เป็นภาวะที่สัมพันธะ
เป็นภาวะเป็นสาร อ๋อนี่ต้องละเอียดเข้าไปอีกอืมอืมอืม
แต่ถ้าไปเจอครูบาอาจารย์เขาสัมพันธ์อย่างนี้ ไม่ต้องตกใจถ้าหรอกนะสามีก็ไม่ว่ากันคือใช้ได้
สามีสัมพันธ์ ครับ
ขอให้รู้ว่าสามีสัมพันธะกับภาวะที่สัมพันธะมีคำแปลว่าของกับแห่ง
แห่ง เพราะแห่งนี้มันภาวะวาจกนะ
ไม่มันจะมาชูภูธาตุ
ไม่เคยใช้ เออ
คือสัมพันธ์กับศัพท์ที่เป็นภูธาตุภาวะเป็นต้น
เอออ๋อ เออเออเออ
ที่เป็นภาวะรูปภาวะสาระอะไรพวกเนี้ย
ครับ
อันนี้ทีนี้สังเกตอยู่อย่างนี้นะครับ
ดังฮะ
อันนี้มันเป็นยุเขาจะภาวะ
เออ
ถ้าตรงนั้นจะสามีก็ไม่ว่ากันนักเรียนใหม่ไม่ว่ากัน
ครับ ครับ
เยอะนะ
ก็ไม่เป็นไรใช่ใช่ใช่
รายละเอียด ก็คือถ้าเราน้ำผ่านประโยคสามไม่ได้
ฮะ
ผ่านได้นะเดี๋ยวไปเรียนนะเดี๋ยวพยายามเดือนหนึ่งเดี๋ยวผมก็จะค่อยๆ
ครับ
จะให้นะเวลาไปเรียนวัดสะเกต สบาย
ครับผม
เวลาจะนั่นแน่นขึ้น
ขอบคุณมาก
เดี๋ยวไปเจอครูบาอาจารย์เก่งๆก็สบายนะครับ
ครับ ดีที่โชคดีที่มาเรียนอาจารย์ก่อน
ได้ลงนะอย่าลืมนะ
ถ้าไปที่นู่น ฮะ ถึงปารุปนัง
ลงนะลงนะลงถ้าเราแปลถ้าแปลไม่ได้ก็ไม่เป็นไรลงนะไปเอาสี่เนี่ยสี่บรรทัดที่ผมบอกอะ
ไอ ไอ ครับ
ไอ้ข้อแล้วก็พรุ่งนี้มาสัมภาษณ์ให้ผมฟัง
สัมพันธ์ครับครับ
ไม่ต้องแปลก็ได้
ฮะ
ไม่ต้องแปลก็ได้มาสัมภาษณ์ให้ผมฟัง
ครับ
ถ้าไม่ทันนะถ้าอยากจะแปลก็แปลไปไม่ว่ากัน
ฮะ ผมแปลไปก่อนพอแปลเราจะได้รู้เราจะได้พูดสัมพันธ์เป็นพอรู้ความหมายเพราะมีอะไรที่ผมอยากจะแปลเยอะพวกที่มันยากๆอยู่
ครับ ครับเนี่ยภาคห้าเนี่ยง่ายอย่างง่ายนะคือเป็นภาพที่ต้นคือที่จริงแล้วเนี่ย
มีอยู่ ฮะ
เรื่องนี้แผ่นแรกเนี่ย แผ่นแรกเรื่องทั้งเรื่องเนี่ยถ้าลงนะแปลได้ถ้าลงนะสัมพันธ์ได้นะ
เป็นพื้นฐานเลยนะ
มันเกือบหมดแล้ว
เป็น ใช่ไหม
มันเกือบหมดแล้วมันอยู่เกือบ
ทั้งเล่มก็แบบเนี้ย
มันไปหลายเปอร์เซ็นต์แล้วอ่ะ
ครับ
คือหนึ่งหลวงนะจะ รู้ลำดับการสัมพันธ์และคำพูดแต่บางทีหลวงนะยัง
<laughs>
พัมนิยามันเป็นมันต้องมีคำว่ามันต้องมันเป็นอะไรมันต้องไปพูด คือปิสับอเปคทะหลวงนะบอกปิสับมันต้องไม่ต้องมีคำว่ามันต้องปิ
ใช่
คือว่าเลยปิสับอเปคทะเข้ากับพามนิยาพามนิยาสามีสัมพันธะในนิวาสนสาตโกก็อย่างนี้เลย
ครับ จะครับ นี่ เป็นพันธะ มันมีเข้ากับกันในอยู่สองคำนี่นะเข้ากับกันใน
คือมันจะคล่อง
เออ
ตรงน้ำบางทีเอ๊ะเข้าในหรือเข้ากลับมันยังไม่คล่องไงครับ เนี่ยลงนะไปสี่บรรทัดเนี่ยลงนะจะรู้ว่าปิสับอเปขัตถะใช้คำเชื่อมว่าเข้ากับนามศัพท์สัญญาโทตกะเข้ากับเนี่ยเอวะศัพท์ชื่อเขา
<laughs> ต้องบ่อยๆนะ ครับ ฮะ
อวทานะใช้คำเชื่อมว่าเข้ากับ
ฮะ
เนี่ยเห็นไหมครับแล้วก็
ครับ
มดเอโกวิเศษณะใช้คำเชื่อมว่าของ
ของสามี
เห็นไหม
ฮะ
เนี่ยลงนะไปลองทำเรื่อยๆเดี๋ยวเราจะรู้เลยเฮ้ยถ้าเป็นวิเศษณะคำเชื่อมมันต้องของ
ครับ อืม
ถ้าเอวะหรือปิเข้ากับนะ
อืมอืมอืม
ถ้าเกิดบอกว่าถ้าเกิดประธานนักเรียนภาพพามโนสยกตาในใช้คำเชื่อมว่าใน
อืม
นะจะมีคำเชื่อมเนี่ยคือลงนะยังจะสับสนอยู่
ในเข้ากับ ใน ครับใช่
เนี่ยลงนะมาทำสี่สี่เนี่ยลงนะจะได้คำเชื่อม
ครับทำให้ชำนาญเนาะ
ใช่
ครับอืม
เอาละครับลงนะ
ขอบคุณมากขอบคุณมากครับ
<laughs> เดี๋ยวไปเจอกันใหม่พรุ่งนี้วันหนึ่ง
ครับ